เจ๊นำเลย โอเค นำเลย โอเค
สู้เขาสู้เขา เฮ้ย
ผู้สาวรถแห่เจ๊เกลต้องแถวหน้าเท่านั้นสายรถแห่นี่เอง
ไม่ร้อนเหรอ
ชอบแนวหมอรำสมเป็นหลานยายหนิงเลือดอีสานแรงม่วนจอยเวอร์ขอบอกเลยว่าสมัยแม่ชมสาวๆก็แจ้งเกิดกับหมอรำซัมเมอร์มายุคของน้องเกลก็หมอลำไหทองคำเด้อจ้าเป็นลูกไม้ใต้ต้นจริงๆได้ยินเสียงเพลงทีไรก็ต้องลุกขึ้นเต้นขยับแข้งขยับขาตามตลอดยิ่งล่าสุดน้องเกลไปเล่นที่กองถ่ายสามแซบแล้วได้เจอรถแห่สุดอลังการทำเอาเจ๊เกลอดใจไม่ไหววิ่งมาชวนทุกคนไปดูรถแห่อย่างตื่นตาตื่นใจงานนี้พี่ๆก็ยกให้เจ๊เกลเปิดฮานเลยเดี๋ยวตามไปแจมด้วย
โอเค โอเค เจ๊ไป ไปเจ๊นำเลย โอเค นำเลย โอเค เออ ไปเลยเจ๊
ซึ่งเจ๊เกลก็ไม่ทำให้ผิดหวังมีการเช็ครองเท้าก่อนเต้นว่าพร้อมหรือยังเพราะเดี๋ยวจะได้เจอกับสเต็ปเท้าไฟเห็นแล้วพี่ยูยังอดแซวไม่ได้บอกตอนนี้เพลงยังไม่มาเกลเลยยังไม่เต้น
รองเท้าโอเคแล้ว ได้เลย เริ่มเลย โอเค
เพลงยังไม่มาเกียวก็ยังไม่เต้น
อ๋อโอเครอเพลงก่อน
เรียกได้ว่าพี่ชายเขารู้ใจน้องสาวจริงๆหลังจากเพลงขึ้นปุ๊บเจ๊เกลก็จองที่หน้าหานเด้งหน้าเด้งหลังโยกตัวเบาๆพร้อมกับย่อเข่าสายย่อสูตรม้วนเอวฉ่ำมากแดนเซอร์มืออาชีพยังต้องหลบให้แถมเต้นคนเดียวไม่พอยังมีการโบกไม้โบกมือเรียกแม่ชมและพี่ๆไปเต้นด้วยกันอีกมาเร็วๆหนูจองหน้าเวทีไว้ให้แล้วเต้นจนผมเปียกแต่เพลงไม่จบเกลก็ไม่พักจ้าแม่ชมยังต้องถามว่าไม่ร้อนเหรอลูกถึงร้อนก็ไม่หวั่นใจรักสักอย่างใช่ไหมล่ะคะนอกจากสายหมอรำแล้วเต้าฝรั่งน้อยของเรายังมาสายเพื่อชีวิตด้วยเด้อฟังเพลงพี่ๆวงคาราบาวแล้วมันปลุกพลังในชีวิตเมื่อเจอแนวเพลงที่ใช่เอาอะไรมารั้งก็ไม่อยู่ได้ยินคำว่าบัวลอยเจ้าเพื่อนยากปุ๊บเกลก็พร้อมแดนทันทีเป็นหนูน้อยคาราบาวตัวจริงเสียงจริงเห็นน้องเกลเต้นอยู่เบื้องหลังกันมาพอแล้วไปดูน้องเกลเจอพี่ๆวงเปเปอร์เพนกันบ้างน้องเกลถึงกับเดินเข้ากล้องไปออดิชั่นด้วยตัวเองน่ารักจนพี่ๆเขายิ้มแก้มแตกและที่เห็นน้องเกลเต้นได้ทุกสถานการณ์เหมือนใส่ถ่าน10ก้อนก็เพราะพลังข้าวเหนียวล้วนๆจกไปเต้นไปม่วนหลาย
แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉันและเธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัว
อนาคตเห็นเลยว่าน้องเกลคงตามรอยซุปตาของแม่ชมไปติดๆแน่นอนค่ะ